สวัสดีครับพ่อชัยครับ
หุ่งเฮืองใส่เหลื่อมครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ
ครับ
ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อชัยครับ
ครับ
ในงวดของวันที่ 1 กันยายน 67 ครับ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายครับ ก็คือคลิปที่ 2 ของคุณพ่อครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อด้วยกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
พ่อครับไอความฝันที่พ่อสิมาเว้าสู่ FC ฟังนี่พ่อชัยฝันตั้งแต่มื้อใดครับพ่อโค้งสุดท้ายนี่
ก็ฝันเมื่อคืนนี่ละไปงานศพเพิ่นได้2 คืนนี่ล่ะครับผมอารมณ์มาเมื่อคืนมานอนฝันนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ครับ
ฝันว่าจังใดแน่ครับพ่อ
อันพอไปบุญไปงานเพิ่นน่ะก็ พวกได้กินข้าวกินน้ำในเฮือนงานเพราะว่าพอบ่กินข้าวเฮือนงานศพอะนะ
ครับ
อันนี้ก็กลับมาสวดอภิธรรมแล้วหยังแล้วก็บอกเจ้าภาพเพิ่นกลับมาบ้านเนี่ย มาอาบน้ำจุดธูปไหว้พระสวดมนต์แล้วก็ว่าสิเข้านอน ประมาณตี 2นั่นล่ะ ฝันว่ายายผู้ตายนี่ ถือเนื้อเขามาให้ในเฮือน3 กิโล นะถือเขามาแล้วมาเปิดประตูเข้าไป ย่างเข้าไปพ่อก็บ่ฮู้ว่าเป็นเนื้อหยัง ในความฝันนะ ก็เอาไปเฮ็ดกินทั้งขัวทั้งลาบทั้งก้อยนั่นล่ะเฮ็ดสุกแล้วก็มาปูสาดนั่งกินในหน้าเฮือน
ครับ
นะครับพอกินแล้วยายแล้วก็บ่ลุกหนีแล้วก็นั่งในเก้าอี้เสียนั่งอยู่ บาดนี้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว แล้วก็ว่าเราสิเมื่อก็เลยว่ายายเอาเนื้อหยังมาให้ผู้ขา แล้วผัดว่าเนื้อคนแล้วว่าโอ้ยบาดนี้แล้วพอแต่กินอิ่มแล้วนั่นมันไล่เพียออกหากแตกหากแตนใส่เหือน ไล่เพียออกเลยว่าซั่นเถอะว่า ในว่าเนื้อคนเนาะหมู่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาเนื้อหยังมาให้ก็เฮ็ดกินนึกว่าแม่นเนื้อหมู
ครับ
สินะ สุดท้ายน่ะมันเป็นเนื้อคนบัด หากแตกหากแตนนะโอ้ยแม่ใหญ่เราก็ลุกย่างเมื่อเลยเพราะแต่อันฮู้ว่าเฮาหากใส่เหือนน่ะนะ
ครับ
นั่นล่ะ วันนี้ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะเพิ่นเอาเนื้อคนมาให้หมู่เพิ่นก็หากแตกหากแตนเด้ ผู้กินนำกันน่ะในเฮือนน่ะ
ครับ
ก็จักสิเฮ็ดจังไดบัดนี้ก็เลยตื่นมาโอ้ยยายนี่จังไดเนาะจังเอาเนื้อคนมาให้กันกินเนาะว่า เนื้อก็บ่หลายดอกเอามาให้นั่น3 กิโลซั่นเด้ มาเฮ็ดกินนั่นน่ะ
อืม ครับ
ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดสิปล่อยสิด่าเฮาก็บ่ฮู้สิด่าแนวว่าผู้เฒ่าเอามาให้ แต่ว่าเฮาบ่กินข้าวกินน้ำเฮือนงานศพ แล้วก็ว่าไปงานบ่ได้กินข้าวกินน้ำแล้วเอาเนื้อมาให้นั่น3 กิโล
ครับ
ครับ
สรุปแล้วพ่อชัยฝันประมาณนี้บ่ครับ
แม่น
ครับ ในรอบนี้พ่อชัยฝันก็ ค่อนข้างที่ เป็นปริศนาเนาะพ่อเนาะ
แม่นฝันมันสิบ่ค่อยยาวอะนะความฝันนั่นเพราะว่ามันสะดุ้งตื่นอันตอนหากแตกหากแตนนั่นว่าอัน
ครับ
ไล่เพียใส่เฮือนนั่นนะ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยว่าเนื้อคนเนาะอู้ย <laughs> ไผสิบ่ขี้เดียดเนาะเออ
ครับ
นั่นล่ะ
จริงๆแล้วคือคุณพ่อชัยเนี่ยไป งานศพ
แม่น
แล้วก็ ปกติแล้วบ่กินข้าวงานศพอยู่แล้วเนาะพ่อ
ผมบ่กินข้าวงานศพอยู่แล้วครับคันไปบุญไปทานจั่งซั้นนะ
ครับ หลังจากนั้นก็กลับมาบ้าน
ครับไปแล้วก็สวดอภิธรรมหยังแล้วพ่อก็บอกเจ้าภาพเพิ่นนั่นล่ะก็ได้กลับมาบ้านมาฮอดบ้านมา
ครับ
กินข้าวอาบน้ำแล้วก็จุดธูปไหว้พระสวดมนต์ก็นอนล่ะ
แล้วก็มาฝันเมื่อคืนนี้บ่ครับพ่อ
ฝันเมื่อคืนวังนี่ล่ะวังตี 2กับสิตี 3นี่ล่ะไปฝันตัวนี้ล่ะได้สะดุ้งตื่นว่าโอ้ยยายจะเอาอีหยังมาให้
อืม ครับครับ
เออ
แล้วก็ มาฝันเห็นคนตาย
แม่นผู้ตายนี่ล่ะเอาเนื้อมาให้
ครับ ผู้ตายเป็นผู้เฒ่า
แม่น
ครับเพิ่นอายุจักปีครับพ่อตอนที่เพิ่นเสีย
93 ปี
93ปีผ
แม่นู้
เฒ่า
แม่น
อายุ93ปีครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ไปงานศพเพิ่น
แม่น
คุณพ่อชัยก็มาฝันเห็นเพิ่นครับ
แม่น ครับ
เห็นผู้เฒ่าคนนี้ครับ แล้วก็เพิ่นก็ เอาเนื้อมาให้3กิโลเนาะพ่อเนาะ
3 กิโลครับ
ครับ เอาเนื้อมาให้3กิโลครับคุณพ่อชัยก็มาเฮ็ดกินอยู่บ้านของเจ้าของครับ
ครับ แม่น
ครับบ้านของคุณพ่อชัยนี่เลขออกดูๆครับบ้านเลขที่
แม่น 301
301เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เลขออกดูครับท่านผู้ชม
ครับ
ครับกับทะเบียนรถเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ คุณพ่อชัยก็ได้เฮ็ดเนื้อกินครับกินจนอิ่มแม่นบ่ครับพ่อ
กินอิ่มหนำสำราญแล้วแม่ใหญ่จังบอกว่าเป็นเนื้อคนบาดนี้โอ้ยไล่เพียออกใส่เฮือนนี่ใส่ติดเต็มเฮือนเลย
ครับ ก็คือ หากใส่บ้านเจ้าของ
แม่นแนวฮู้ว่าเนื้อคนเนาะบัดนี้มันก็ มันไล่เพียออกมาเลยนะ
ครับในเรื่องจริงนี่คุณพ่อชัยเคยบอกผมว่าคุณพ่อบ่กินเนื้อเนาะ
ผมนี่บ่กินเนื้องัวเนื้อควายครับ
ครับ
เนื้อสัตว์ใหญ่ผมสิบ่กินนะปกติผมก็บ่กินเนื้ออยู่แล้วนะเว้าตรงๆนะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ผมก็สิกินผักกินหมี่ไปธรรมดาเฮาหั่นล่ะ
อืม
ครับแต่ว่าลูกเต้าเพิ่นก็กินเท่านั้นก็กินไข่กินปลาเอานะ
ครับ
สิบ่ค่อยพาลูกกินเนื้อกินอันปานใด
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเนื้อสัตว์ใหญ่พวกเนื้องัวเนื้อควายนี่สิเว้นเลยนะ <laughs>
อ๋ออันนี้คือเราถือแม่นบ่ครับพ่อ
ก็บ่ได้ถือดอกมันจั่งใดล่ะเวลาพอกินมัน คือ มันกินไปมัน เป็นสีจั่งใดดอกในตัวนะ
ครับครับ
คันว่าเนื้อนะเนื้อสัตว์ใหญ่เนื้องัวเนื้อควายมันสิรู้ในตัวเรานั่นนะ
ครับ
ครับ มันสิเป็นจั่งใดดอกมันเป็นบ่ม่วนในท้องในไส้นะ
อืม ครับ แต่ในรอบนี้ในความฝันพ่อกินเนาะ
ในความฝันว่ากิน
ได้กินกินจนอิ่ม
ครับนึกว่าแม่นเนื้อหมูเนื้อหยังนั่นนะ
ครับ
บัดกินไปแล้วเพิ่นบัดบอกว่าเนื้อคนแม่ใหญ่น่ะคันสิด่าก็ว่าผู้เฒ่าบาด
อ๋อ ครับ
เขาก็เอามาให้เฮากิน
ในความฝันนี่พ่อกินแล้วพ่อรู้สึกแบบใดครับอิ่มแซ่บหรือว่าจั่งใด
มันอิ่มอยู่มันก็รู้สึกว่ามันเป็นสีเคืองๆอยู่นั่นนะก็จนได้ถามว่าเนื้ออีหยังบัดสุดท้ายเลาสิไปเลาบอกว่าเนื้อคน
อ๋อ
ควาย
ครับครับ แค่นี้ก็มาตีเอาตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับคุณพ่อชัยสิวิเคราะห์สิตีตัวเลขเป็นตัวใดครับพ่อ
กันคนตายมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ครับ
อายุเราก็93สินะนี่คันตีเป็นตัวเลขพวกตีตัวนี้เขียนไว้ตัวนี้นะครับ
อืม ครับ อ๋อ9093 ครับและ50ครับพ่อ
แม่น 50คือเลขอายุพ่อครับ
อายุของพ่อคือ50ปี
แม่น
ก็คือเจ้าของ หากแม่นบ่พ่อ
แม่น
ก็เลยตีใส่อายุเจ้าของ
แม่น
ครับคุณพ่อชัยเกิดพ.ศ. 2517ครับท่านผู้ชมครับ
แม่น
ครับแล้วก็สลับบ้านเลขที่ของคุณพ่อก็ 301คุณพ่อชัยก็ให้แนวทางมาประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แม่น ครับผม
ครับและเลขที่ชอบ ใน แนวทางที่คุณพ่อให้คุณพ่อชอบตัวไหนครับ
093ครับผม
สู่อ๋อมักอายุของคนตาย
แม่น
อ๋อครับครับ แล้วก็ เพิ่นให้เนื้อมา3กิโลเนาะก็ตรงกับ93เลข3เนาะพ่อเนาะ
แม่น ครับผม
อืมครับครับ โอเคครับพ่อ ก็สิมีอยู่ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
ครับทุกครั้งที่ผมมาเฮ็ดความฝันของคุณพ่อคุณพ่อก็ บ่เคยฝันในลักษณะแบบนี้นะพ่อ
แม่นผมก็บ่เคยฝันแนวนี้ดอกแต่ว่าคันฝันแนวนี้มันมักสิตีเป็นเลขผู้คนสิถูกเลขนำหลายหั้นนะ ครับเพราะว่าเลขมันก็เข้ามาแล้วประมาณ4งวดแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม
อืม ก็โอเคเนาะพ่อเนาะ
ครับก็ให้เน้นๆเบิ่งครับเลขก็ซื้อนั่นล่ะคือตัวที่ให้ไปนี่ล่ะ ครับ
ครับ
นี่ล่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเพิ่นซอยตีซอยวิเคราะห์เบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับผม
ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ครับสำหรับตัวของคุณพ่อชัยก็ให้แนวทางตีตัวเลขให้ก็อย่างที่ผมบอกนี่เนาะครับคือ 093แล้วก็ 50 แล้วก็พ.ศ.เกิดของคุณพ่อชัยครับ 2517ครับ
ครับ แม่น แม่น ครับ แม่น
แล้วก็บ้านเลขที่301ครับท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้นะครับก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีแต่ความสุขครับเฮงๆปังๆครับในงวดของวันที่1 กันยายน67นี้ครับ
อืม ครับ
คุณพ่อครับอวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ครับก็ขอให้พี่น้อง FC นะครับรุ่งเรืองใสเหลือหมดหนี้หมดสินเหลือกินเหลือใช้ ลูกเต้าห่างไกลจากสิ่งมึนเมาหรือว่ายาเสพติดลูกหลาน ให้วิตหนี้วิตสินสุผู้สุคนเด้อสาธุ